ทุกคนวันนี้เราจะพาไปกินของอร่อยระดับตำนานกันที่ภัตตาคารจ๊ากกี่ค่ะร้านอาหารจีนเก่าแก่ที่คนรักเส้นและราดหน้าไม่ควรพลาดบอกเลยว่าเมนูเขาเด็ดจริง
ค่ะ บอก
และเปิดมาอย่างยาวนาน จนเป็นที่รู้จักในหมู่คนรักอาหารสไตล์จีนเชงเชงของแท้ร้านจ๊ากกี่อยู่ในถนนรางน้ำนะคะ
ร้าน
ซอยวัฒนโยธินซอยมานิดเดียวร้านจะอยู่ด้านขวามือที่จอดรถก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ
เข้า ที่
สามารถจอดได้ที่ศาลเจ้าทีกงฝั่งตรงข้ามร้านได้เลยถ้าเต็มสามารถเข้าไปจอดในซอยข้างร้านได้ค่าจอดนิดหน่อยแต่สะดวกมากๆเมนูที่เราสั่งวันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันจานแรกเป็นบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงจานนี้คือรวมความอร่อยไว้ครบหมูแดงที่หอมนุ่มปรุงรสกำลังดีเกี๊ยวตัวใหญ่ไส้แน่นและเนื้อปูหวานๆวางมาด้านบน
หรือ มี เมนู จาน จาน ทั้ง กับ
บะหมี่เหนียวนุ่มเส้นดีมากๆ
จาน
ที่สองเป็นเส้นหมี่กรอบราดหน้าหมู เมนูนี้คือ signature ของทางร้านเลยมาร้านนี้แล้วไม่สั่งถือว่าพลาดมากนะคะเส้นหมี่ที่ทอดมากรอบกำลังดี
ใคร เส้น
เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลยค่ะด้วยน้ำราดหน้าหมูสูตรเฉพาะของทางร้านรสชาติแบบจีนๆที่ต้องใช้คำว่าเชงเชงของจริง
ราด รส
หมูนุ่มน้ำราดหอมกลมกล่อมกินกับเส้นกรอบๆแล้วลงตัวมากที่สามเป็นโกยซีหมี่ไก่ค่ะจานนี้ก็ไม่ธรรมดา
จาน ค่ะ
เครื่องแน่นไก่นุ่มมากๆ เส้นหมี่เหลืองนุ่มๆ รสชาติซอสกลมกล่อมสไตล์จีนแท้ๆภัตตาคารจ๊ากกี่เปิดตั้งแต่
พัต
สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสามนะคะ และปิดทุกวันจันทร์ ใครอยากมาลองอย่าลืมเผื่อเวลาให้ดีเพราะลูกค้าแน่นตลอดโดยเฉพาะช่วงเที่ยงๆ ใครเคยมาทานแล้วมีเมนูโปรดอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะถ้าใครยังไม่เคยมาอย่ารอช้ามาลองกันได้เลย
หรือ
และอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ
และ
จะได้ไม่พลาดร้านเด็ดร้านดังในคลิปหน้าอีก แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย